เราอยู่ที่บ้านหนองไผ่นะครับที่ตำบลศรีมงคลอำเภอบึงสัมพันธ์นะครับเพชรบูรณ์นะครับ
หนองไผ่ ศรีมงคล
วันนี้มานั่งคุยกับคุณลุงนะครับให้คุณลุงแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
น้าสุนทร
นัทสุนทรเลยใช่ไหม
ชื่อเล่น เขาเรียกไอ้ถั่วแระ
อันนี้เราได้ข่าวจากทางร้านธนวัฒน์นะครับว่าลุงซื้อ HB หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาฉีด กับกับอะไรครับ
ข้าวโพด
ข้าวโพด แล้วก็
ข้าว
ข้าวด้วยนะครับ นี่ได้ข่าวว่าเรื่องข้าวเนี่ยน่าสนใจเลยอยากมาคุยกับลุงเขาบอกลุงเอามาฉีดข้าวที่มันเป็นยังไงครับตอนที่ลุงมาฉีดนะ
ก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว
ครับ
ลดลงมาเคยใส่สามสิบลูกลดลงมาสิบห้าลูก
โอ้กี่ไร่ลุงที่มาฉีด
สามสิบไร่
สามสิบไร่แล้วผลผลิตที่ได้ลุงเป็นยังไงครับ
ก็ได้ยี่สิบ สี่เกียน
โอ้ถือว่าดีไหม
คือ
เป็นแปลงของนา
เออก็จัดก็ใช้ได้
คือข้าว
ที่เท่าไหร่ที่ที่หก
ข้าวนี่มันแบบว่าเขาแบบจะไม่เอาแล้วไง
เออ
อ๋อเป็น
ข้าวนี่
มันไม่
ข้าว
มันตาย
มันไม่
จะตายแล้ว
แล้ว
มันไม่เสมอมันเป็นร่อง
ไม่ต้องห่วง อืม
เรา
แล้วก็มาทีนี้ก็เลยมีมีไปซื้อที่ร้านมาแล้วก็ลองมาฉีด
อ่า
แล้วเป็นยังไงลุงพอฉีดแล้ว
พอฉีดแล้วมันก็
แต่กอแน่น
เขียวมันก็แตกกอดี
น้าเสมอเลย
นามันก็ยังไม่เสมอดีใหญ่
พอพอยามาฉีดแล้วก็จะเริ่มดีขึ้น
มันจะดี
คือจากที่ที่ลุงว่าสามสิบไร่นี่คือจะไม่เอาแล้ว <laughs> แย่แล้วใช่ไหม
ไอ้ข้าวแปลงเนี้ยมันเหมือน
ก็ปลูกก็เพิ่งสีกินไปเมื่อนี้เอง
โทด้วยนะ
อืม
มันเหมือนไอ้ไอ้คอโทไง
โชว์ลวงสามหนึ่ง
อ๋อ
ข้าว
แล้ว
โทรวงโทรวงอ่ะ
อะไรนะ
มันเป็นยังไงไอ้ข้าวโชว์รวงอะคือมันตั้ง
เม็ดมันมันตั้งโทรลวงแล้วเม็ดมันจะใหญ่
อ๋อไม่ไม่ได้
เม็ดมันจะใหญ่เนาะอย่างของของนางอ่ะมันก็แปลงเดียวแล้วแหละ
มันจะสวยมันเหลือง
อ๋อ
ใครเห็นก็โอ้โห
เม็ดมันจะใหญ่ผิดกว่าเขา
คุยได้เลยใช่ไหม
ข้างบ้าน
<laughs> ใช้ เอช บีฉีด
เขาก็มาดูกันนะตอนเกี่ยวเขาก็มา
อ่า
อืม
ดูกัน
ก็ตอนนี้คือมาไม่ทันแล้วคือเกี่ยวไปแล้ว
มาดูกันว่า
เกี่ยวไปแล้ว
ครับแล้วมีมีคนเขาเขาถามไหมว่าฉีดยาอะไร
พอมาดูแล้วเขาก็จะสั่งยาไง เราก็จะลองดู
เขาก็ถามเขาก็สั่งกันมาเรื่อย
ว่า ค่าที่ดีขึ้นมาจากเอช
ก็
บี
ก็ใช้อย่างเดียวเลยเนี่ย
หรอ
แกเขาใช้อย่างเดียวเลยมัน
อย่างอื่นไม่ได้เอา
ไม่ได้ไม่ได้อื่นเลย
ใช้ยาตัวอื่นเลย
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
อ๋อคือปกติถ้าเกิดซื้อยาตัวอื่นมาใช้เนี่ย
มีช่วยล้ม ซื้อยาลมเบ่งมาช่วยทีจริง
อ๋อผสมแค่ยาลมเบ่ง
ๆอ่าจะให้มันพร้อมกัน
ก็ดี แล้วลุงว่าเรื่องเรื่องราคากับความคุ้มค่าที่ลุงซื้อมาใช้เนี่ยลุงว่าคุ้มค่าไหม
จากสามสิบ
ช่วย
ก็
สามสิบลูกเหลือแค่สิบห้าลูกนี่มันก็
สิบห้าลูก
ห้าลูก
ลดเยอะเนาะ
ลดเยอะ
ครึ่งนึงอะ
โอ้คุณหนึ่งก็เกือบตันนะ
ทำอยู่ก็ทำอยู่
อ๋อ
ทำข้าวโพดก็ทำนะ
อ๋อแล้วเอาไปฉีดข้าวโพดเป็นไงบ้างลุง
กะทิกระโพกกันได้ไล่ละเกวียนนะ
โพดดีที่ข้าวโพดฝักโอ้โห
โอ้ ก็คือเห็นบอกลุงซื้อขวดห้าร้อยซีซีมา ห้าร้อยห้าร้อยซีซีมานี่ฉีดข้าวสามสิบกว่าไร่
ห้าร้อย สามครั้ง
วันแรก
สามครั้งด้วย
อ่าแล้วที่กระโพดครั้ง
แล้วก็ฉีดข้าวโพดอีก
ข้าวโพดอีก
หนึ่ง
โอ้โหคุ้มเลยนะเนี่ย
ยี่กระโพดยี่สิบเก้าไร่ยี่สิบไร่
ฝั่งจำได้ไหมที่น้าซื้อวันงานอ่ะ
เดี๋ยว
ก็วันนั้นนะวัน
วันงานห้า
อ๋อที่ที่
โปรโม
ร้อยอ่ะ
ผมไปจัดอ๋อ
ชั่นน่ะ
ที่ผมไปจัดแกงขายหน้าร้าน
กลับไปนึกว่าจะได้รางวัลมั่ง
เออ
อ๋อ
เออ
ไอ้ที่เขาลอยหนึ่งเขาได้ปุ๋ย
อันนี้จะโทษนะ
อันนี้อันนี้ได้อะไรมา
จะโทษไง
ได้ได้อะไรมา
ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลย
แต่ได้ของแถม
เอา
มีแต่ของ
ของแถมมาแล้วก็มามาฉีดพอมาฉีดปุ๊บก็ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น
แถมมาเสื้อ
วันนี้เราเลยต้องต้องตามมาดูเลยนะเพราะว่าผมอยากเจอลุงมากเขาบอกว่า
ว่าดีนะเพราะว่าคนข้างบ้านเนี่ยเขาจะสั่งมาเรื่อยๆนะ
อ๋อมีคือคนข้างบ้านก็จะจะมา
เขาเขาก็
คือ
ซื้อต่อ
มาดูไงเขาก็จะสั่งไป
อืม
น้าอยู่ท่าตะโกไงพนมล่อไง
เรื่อย
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาไม่ได้อยู่นี่ไงอยู่ไกลแล้วน้าอยู่ที่นี่อยู่
ว่าพนมลอกไปหน่อย
อ๋อ
ใกล้ไงก็เลยต้องเอาไปให้เขา
โล
อ๋อคือมีสั่ง
ซื้อ
เขาจะสั่งมาพอไปทีก็จะสั่งมาแล้วซื้อไปให้เขา
จากข้างนอกมาด้วย อ๋อ
แล้วก็เนี่ยซื้อ
อ๋อ
เพราะคนข้างๆเขามาดูว่าเออดีอะไรเขาก็
อืม
ฉีด
ขวดละลิตรขวดละห้าร้อยซีซีแล้วก็ขวดเออ
ตอนนี้ โอ้โห เป็นไซส์ใหญ่กันหมดแล้ว
เนี่ย
เล่นหมดเลย
เลย
มันคุ้ม
เลยมาเอาพวกสั่งอะไรหกพัน
หกพันสอง
หกพันสองไป
สอง
ตอนนี้ขวดลิตรแล้วลุงคุ้มไหมครับ
แล้วแล้วก็เอาห้าร้อยไป
นี่นะ
คุ้มไหม
คุ้มก็ยังเหลืออยู่เนี่ย
นะ อ๋อลุงคิดว่ามันแพงไหมอาถามลุงลุงเป็นคนใช้เนี่ย
มันก็ไม่แพง
คิดว่าไม่แพงนะไม่แพงถ้ามันคุ้มมันนะ
อืม อืม
ตอนนี้ก็จ่ายแล้วมันก็เหลือเป็นแสนนึง
ยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดผสมนิดๆหน่อยๆยาเหม็น
ยาฆ่าแมลงก็ไม่ได้ฉีด
อืม
แมวเลย
อ๋อ
มีใจนั่นน่ะยาบปูอย่างเดียวยาเพลีย
อ๋อคือฉีดทั้งนอกจากในเรื่องผลผลิตเรื่องลำต้นแล้วก็แมลงก็ยังไม่กวนด้วย
เออ เออไม่มี
นะครับ
เออไม่มีแรงควรนะ
ไม่ควรปีนี้
อ๋อ อ๋อ เอาเราได้ลูกค้าเราเจอตัวจริงแล้วนี่เกษตรกรใช้จริง <laughs> มาถึงที่เลยนะครับเสียดายนะลุงไม่ทันเห็นข้าวลุงเกี่ยวไปซะก่อน
อืม
ก็
ก็วันนั้น
เออ
พอเกี่ยวเสร็จรถเก๋งขึ้นก็เขาโทรไปพอดีว่าอ๋อเสร็จ
วันนั้นเลย
เอา
แล้วเราไม่มีของ
ก็ที่เจ
อืม
ไทยแล้วไงสุดท้าย
ก็โทรไปนะเกี่ยวแล้ว
อ๋อไม่ทันแล้ว
เหลือสุดท้ายแล้วไง
อืมก็ยังดีนะยังไม่ได้นั่งคุยกันนะ
ถ้าวันนั้นไปก็แต่ก็เย็นแล้วอ่ะแต่หอมมะลิอยู่
พูดถึงเนี่ยถ้าน้าซื้อซื้อจริงๆที่เขาฝากมาด้วยโหเยอะมากอ่ะพี่ตัน
เฉพาะวันนั้นหมื่นกว่าบาทอะ
โอ้
คือจากถ้าขวดละ
คือ
ไปมา
เล็กๆห้าห้าร้อยเก้าสิบ
คือ
เขาเริ่มทำกันใหม่เนี่ย
แล้วขวดละร้อยซื้อเยอะมากอ่ะเขาฝากอ่ะ
อืมคือ คือพอ
อย่างนั้นคนเขามันน้อยนะ
คือบางคนบอกพอฟังราคาแล้วมันดูเหมือนแพง
อ่า
แล้วขวดนึงห้าร้อยเก้าสิบเนี่ยแต่ลุงบอกว่ามันใช้ได้เยอะมาก
อืม
นะครับลุงบอกคุ้มค่าแน่นอนนะตอนนี้คือมั่นใจแล้วตอนนี้ก็คือฉีด ทุกสวนทุกไร่
ทุกอย่าง
<laughs> ก็มั่นใจได้แล้วว่า เอช พี ของเราแน่นอนจริงครับขอบคุณคุณลุงมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับผมนะครับ
อ่า
ขอบคุณคุณมากครับ
ครับผมครับผม
<laughs>